เศษ8ส่วน13เราก็มาคูณด้วย11หารด้วย11ก็จะได้ค่าเป็นเศษ88ส่วนด้วย143เลข7ส่วน11ก็เหมือนกันเราก็เอาตัวส่วนของอีกเลขหนึ่งก็คือ13มาคูณทั้งบนและล่างก็จะได้เศษ91ส่วน143ถัดจากนั้นเราก็เอา88กับ91มาเปรียบเทียบกันก็จะได้ว่า88ส่วน143น้อยกว่า91ส่วน143นอกจากวิธีนี้เรามีอีกวิธีหนึ่งง่ายกว่าใช้วิธีคูณไขว้ขึ้นบนเลยเลขด้านไหนมาก เราก็จะถือว่าเศษส่วนตัวนั้นมากอย่างเช่นเลขตัวเดิมเราก็คูณไขว้13คูณขึ้นไปกับ7คูณกันได้91 11คูณไขว้ขึ้นไปกับ8ก็จะได้88ถัดจากนั้นเอา88กับ91นี่มาเทียบกันเลข88มันน้อยกว่าเราสรุปเลยว่ามันคือ8ส่วน13น้อยกว่า7ส่วน11เอาแบบนี้เปรียบเทียบกับแบบที่1เมื่อกี้แล้วพบว่าไม่ว่าจะทำด้วยวิธีไหนก็จะมีค่าคำตอบออกมาเท่ากัน